ก็ไม่ลำบาก บางคนถามว่าโอ้ลำบากพระอาจารย์มา เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับจากอำนาจเจริญมาขอนแก่นจากวัดมาขอนแก่นเนี่ย สามร้อยกิโลเลย สามร้อยกิโล เหนื่อยไหมถามว่าไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเท่ากับเฮียจีวอนหายถ้า ถ้าทำให้เฮียจีวอนหายไวๆนี่จะมาทุกวันเลย เป็นอย่างนั้น ไม่เหนื่อยแน่นอน เพราะว่าเราเราเป็นต้นเหตุให้เฮียจีวอนนี่เขา เขาเจ็บ มาเป็นต้นเหตุให้เฮียจีวอนนี่เขา เออเขาไม่สบายเขาเจ็บ เราก็ต้อง ห้ามบ่นว่า เหนื่อยลำบากห้ามบ่นเด็ดขาดเพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้ว มีอยู่ห้อง วี ไอ พี นะ ขอคุณหมออยู่ห้อง วี ไอ พี เลยให้เฮียจีวอนอยู่ห้อง วี ไอ พี กับน้อง น้องที่เขามาฝาก เลี้ยงหนึ่งสองหกตัว กับเฮียจีวอน เป็นห้องแอร์ เป็นห้องแอร์ ก็ดีก็ให้เขาได้พักผ่อน เคสนี้ มันเป็นบทเรียนอย่างใหญ่หลวงเลย กับการเลี้ยงแมว มันเป็นบทเรียนของหลายๆคนมันเป็น เอ่อมันเป็นตัวอย่างให้หลายๆคนได้ว่า อย่าประมาทอย่าประมาทในแผลเล็กน้อย อย่าประมาทแมวกัดกันแมวข่วนกันนี่มันจะไม่เป็นอะไร อย่าประมาทเด็ดขาดเลย อย่าประมาทเด็ดขาด อย่างประการที่สองถ้าเขาซึม ถ้าเขาซึมเขาหงอย เขาเหงา ก็เหมือนก็ ก็หมายความว่าเขาเจ็บเนี่ย เป็นบทเรียนให้เราได้ได้รับรู้เป็นบทเรียนให้เราได้ ได้เรียนรู้เลยได้เป็นประสบการณ์เลย ทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นเฮียจีวอน ไม่ใช่ว่าแค่เฮียจีวอนคนเดียวทุกชีวิตเลย หมาแมวที่อยู่ในวัดเนี่ยถ้า เขาได้ รับบาดเจ็บหรือว่าเขาไม่สบาย เราต้องรีบพาไปหาหมอที่เขาเก่ง ที่เขาเก่งที่เขา เอ่อ ที่เขาวิเคราะห์วินิจฉัย โรคได้ เขาจึงจะรักษาได้ ไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลนี้เขาอยากจะให้เฮียจีวอนแอดมิดอยู่แบบนานๆนะไม่ใช่ เขาไม่อยากให้แมวเขาไม่อยากให้สุนัขไม่อยากให้สัตว์ทุกตัวแอดมิด โรงพยาบาล เพราะว่าการแอดมิดอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องดี มันไม่ดี แต่คุณหมอเขาวินิจฉัยแล้วว่า ยังไงก็ให้ไปอยู่วัดไม่ได้ เชื้อมันจะลุกลาม ห่างไกลจากสายตาหมอเนี่ยมันไม่ได้ บางคนบอกว่าบางคนคอมเมนต์ว่า พาน้องเขากลับเถอะให้น้องเขาไปอยู่ที่กว้างๆ เหมือนเดิม โดยที่ไม่คิดว่า แผลของเฮียจีวอนเนี่ยเขาจะติดเชื้อไม่ติดเชื้อเนี่ย เป็นอย่างนั้น รับรองว่า ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ เขา เขาจะต้องได้รับการดูแลจากคุณหมออย่างใกล้ชิด สองถ้าไม่หายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ถ้าไม่หายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พาเขาไป ออกออกไปเด็ดขาด ต้องให้เขาหายร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ไม่ลำบากหลวงตาพระอาจารย์ไม่เคยบ่นว่าการเดินทางไกลมาที่นี่มันเหนื่อยไม่เคยเหนื่อย ยิ่งแต่ อยากเดินทางมาทุกวันด้วยซ้ำไป เพราะว่าได้เห็นเฮียจีวรมันมันอุ่นใจ โดยปกติ โรงพยาบาลนี้เขามีเวลาให้เยี่ยมนะเขามีเวลาให้เยี่ยมเที่ยงตอนเที่ยงถึงบ่ายสองแล้วก็สองทุ่ม สองทุ่มอีกรอบหนึ่ง วันหนึ่งสองรอบ แต่ว่าพระอาจารย์ ถือ สิทธิพิเศษ อยากป้อนอาหารตอนเช้าแปดโมงเช้าก็โทรบอกหมอเดี๋ยวไปป้อนอาหารให้เองนะ คุณหมอก็อนุญาต ตอนเที่ยงก็มาป้อน ตอนเย็นก็มาป้อน ในช่วงที่เราดูแลเขาอยู่ที่นี่ เพราะว่าเฮียจีวรถ้าเรา มาป้อนอาหารเขาไม่ใช่ว่าคุณหมอไม่มี ไม่มีความสามารถในป้อนอาหารเขานะ คุณหมอเขายิ่งเก่งกว่าเราอีกคุณหมอเขายิ่งชำนาญกว่าเรา ในการให้อาหาร กับ หมาแมวสุนัขแมว ในการป้อนอาหาร แมวป่วยหมาป่วยเขามีความสามารถเก่งเพราะว่าเขาโดนฝึกมาอย่างชำนาญ เขาถูกถูกเรียนรู้ถูกสอน มาอย่าง ชำนาญแล้วเขาเก่งกว่าเราอีก แต่ว่าความที่เฮียจีวรนี่เขาอยู่กับหลวงตามานาน ความอบอุ่นเราต้องให้ความอบอุ่นกับเขา เขาเห็นหน้าเรา เขาเห็นหน้าหลวงตานี่เขาจะ รู้สึกอบอุ่นเหมือนกันกับลูกเหมือนกันกับลูก ลูกเราอ่ะเป็นนอนโรงพยาบาลถ้า แม่ ถ้าพ่อถ้าแม่ไม่ไปเยี่ยมถ้าพ่อถ้าแม่ไม่ไปป้อนอาหาร เขาก็จะงอแงเขาก็จะไม่ค่อยกิน เป็นอย่างนั้น ให้ความอบอุ่นเขา อืม ก็ต้องมาจนกว่าเขาจะหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮียจีวอน เขานอนเขานอนพักผ่อน เขาไม่เจ็บเขาไม่เจ็บบาดแผลแล้วไม่เจ็บแล้ว คุณหมอบอกเขาไม่เจ็บแล้วมันเป็นเนื้อตายแล้ว รอให้แต่เนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา ถ้าเจ็บเวลาคุณหมอเขาล้างแผลล้างอะไรเนี่ยถ้าเจ็บเนี่ยเขาจะร้องแต่ว่า มา ทุกวันนี้เขาไม่ร้องบอกไม่ร้องเขายอมง่ายๆเขายอมแต่โดยดี ยอมง่ายๆ นอนครับนอน อวยพรให้เฮียจีวอนมีความสุขด้วยนะ ให้หายหายไวๆหายไวๆพรุ่งนี้ตอนเช้า ตอนเที่ยงพรุ่งนี้เที่ยงก็จะได้กลับวัด กลับไปอยู่วัดสักสองคืนก็มาใหม่ ก็มาใหม่ ทำแบบนี้จนกว่าเฮียจีวอนจะหาย ช่วงเวลาที่หลวงตาพระอาจารย์ไปอยู่วัดก็ ปล่อยให้คุณหมอ ได้อยู่กับเฮียจีวอน ได้ ศึกษาหัวใจกันกับเฮียจีวอน ขอให้เฮียจีวอนหายไวๆขอบคุณมากมายสาธุสาธุ ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมขอบคุณที่ให้กำลังใจเฮียจีวอนเสมอมา สาธุ